คู่เอกของรายการศึกวันมิตรชัยบวกเพชรวิเศษนัดยิ่งใหญ่ครับ สมรักษ์ ทอเทพสุทินครับ ย้อนยุคพบกับยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรหรือว่ายอดวันเผด็จสจุลเสน พี่เลี้ยงของสมรักก็มีสามารถพยกรุณและก็ทางด้านของเขาทรายกาแล็กซี่ครับ ส่วนยอดวันเผด็จก็มีทองดีสิทธิ์ครูหมายแล้วก็ตอประตักสจุลเสนครับสองลูกศิษย์ ก่อนที่จะ ชกกันนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับมอบรางวัลกระเช้า แล้วก็ถ้วยเกียรติยศนะครับ แทนคำขอบคุณแล้วครับที่เสียสละนะครับถือว่าเป็นคนเสียสละนะครับมาจุดกระแสสร้างสีสันให้กับวงการหมัดมวยสมรักวัย สี่สิบสอง ปีครับจากจังหวัดขอนแก่น เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกแรกของคนไทยครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่แอตแลนตา ส่วนยอดวันเผด็จสจุลเสนนะครับ นี่มีพระท่านสมศักดิ์ทอเทพสุทินครับขึ้นมาถอดมงคลให้ส่วนนาวากาศเอกพิเศษสมยศจุลเสนถอดมงคลให้กับยอดวันเผด็จ ยอดวันเผด็จนี่เจ้าของแชมป์ราชดำเนินหกเส้นนะครับในแบบมวยไทยแล้วก็ในแบบมวยสากลไม่ธรรมดานะครับคว้าแชมป์ซีเกมและเคยไปแข่งขันโอลิมปิกเกมมาแล้วด้วยนะครับที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ เรียกว่าดีกรียาวเฟ้ยทั้งคู่ เป็นฮีโร่ของคนไทยทั้งคู่แหละครับ อายุห่างกันสิบสองปีครับสมรักสี่สิบสองยอดวันเผด็จห้าสิบสี่ กติกาพิเศษครับชกกันสองยกอ้าวยกบังแล้วครับสมรักครับนี่แหละครับขอโทษแม่ขอโทษแฟนมวยบนล็อกนะครับแต่ว่าก็นับหนึ่งไว้ในใจนะครับผมกำลังจะพูดถึงกติกาครับสมรักนี่วงในหักเหลี่ยมไล่แขนได้นะครับแต่ว่าห้ามยกบังครับห้ามแทงเข่าห้ามฟันศอกนะครับก็คือใช้หมัดได้อย่างเดียวครับส่วนยอดวันเผด็จนะครับอาวุธมวยไทยครบเครื่องต้มยำนะครับอยากใช้อะไรใช้ไปเลยครับยกเว้นทำผิดกติกาตามพรบกีฬามวยเท่านั้นเอง นี่คือความน่าสนใจนะครับเคยเจอกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อสองปีที่ผ่านมาครับสมรักชนะแตกในยกสามครับ วันนี้กับกติกาที่เปลี่ยนไปครับ เพื่อสร้างความเร้าใจครับจะบอกว่าสีสันก็ใช่นะครับแต่ว่าสีสันที่มีเงินเดิมพันหกล้านบาทจะไม่เครียดได้ยังไงครับทั้งนักมวยและก็กรรมการ ซึ่งก่อนหน้าการชกก็มีการไปประชุมร่วมกันรับรู้กติการ่วมกันนะครับอ้าวเตะขาครับทางด้านของยอดวันเผด็จโอ้ไปเผลอยกแล้วสมรักยกอีกไม่ได้นะครับ สองครั้งก็คือครั้งแรกนะครับแม้ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับการให้คะแนนของกรรมการแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ายกอีกครั้งไม่ได้แล้วนะครับสมรักเผลอไม่ได้ครับ เผลอไม่ได้เผลอนี่เสียตังค์ครับไอเสียตังค์นี่เสียแน่นอนครับ โอ้โห เอาละครับยุ่งแล้วครับกดดันเหลือเกินครับสมรักทอเทพสุทินครับ ปากข้างหลังว่า Hero Never Die ครับหมดไปสองนาทีแรกของยกที่หนึ่งครับ โอ้โหสถานการณ์นี้บีบสมรักเหลือเกินแล้วครับแล้วก็เผลออีกไม่ได้ครับเผลออีกเสียตังค์หกล้านครับ ฝั่งละสามล้านครับก็เสียตังค์สามล้านครับอ้าวอ้าวสมรักบอกว่าอ่าลูกนี้แม่ก็คือขาติดพื้นนะครับไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเผลออีกทีหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับสมรักเสียเงินแน่นอนครับ เอาละครับดูครับยกที่สองครับ ยกแรกนี่ยอดวันเผด็จได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าสมรักได้หมัดเดียวครับ แล้วไปเผลอยกด้วยแต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าไม่เกี่ยวข้องกับการให้คะแนนของกรรมการแต่อย่างใดนะครับไม่มีผลว่าอย่างนั้นเถอะ สมรักเผลออีกไม่ได้ครับขยับเข้าหา ยอดวันเผด็จแต่พยายาม พับนอกครับบริเวณหน้าขาของสมรักครับ เดินเข้าหาครับ โอ้ยหมัดครับหมัดขวาโอ้โห หมัดขวาสวยครับยอดวันเผด็จบอกมาเอาอีกน้องเอาอีกสมรักบอกว่าเดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวจัดให้พี่ขอใช่ไหมพี่ขอใช่ไหมเอาต่อยขวาลำตัวครับมีล่างสลับบนครับสมรักพยายามใช้ความปราดเปรียวอายุที่มีน้อยกว่าล่ะครับ เข้าออกเร็วครับ เอาละครับเดินเข้าหา เดินเข้าหาครับสมรักโอ้โหต่อยได้จังหนับจริงๆนะครับยอดวันเผด็จต้องเตะนะครับ ผู้พันยอดยศนาวากาศโทครับ นาวากาศโทแห่งกองทัพอากาศส่วนสมรักเรือเอกแห่งกองทัพเรือโอ้โหนายทหารทั้งคู่ รัฐครับสมรักดูครับสมรักนี่ นี่แหละครับอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อ่าเอาละครับ ยังไม่ตีเข่าครับ เตะขาครับแหมขว้างหมัดครับขว้างหมัดคล่อมไปสมรักต่อยฮุกซ้ายบริเวณสีข้าง โอ้ยแล้วก็ชิงหมัดออกขวาครับ โอ้เร้าใจครับเร้าใจคนรอดูกันทั้งประเทศ ขยับเข้าหาครับสมรัก กางเกงนี่ตัวเป็นหมื่นเลยนะครับจากห้องเสื้อสูตรสาครครับเป็นกางเกงผ้าไหมครับสมรัก อ่าโอ้ หมัดขวาสองหมัดก่อนจากแล้วอ้าวนาวากาศโทยอดประเดชเดินไปไหนผู้พันยอด ผู้พันยอดแม่นี่ไม่รู้เป็นมุกหรือว่าเดินหลงมุมเองนะครับแม่ก็ได้รับเสียง วิดไว้จากเซียนมวยบนล็อกพอสมควรเหมือนกัน อ่าถือว่าเป็นมุกแล้วกันนะครับ หมดยกสองครับพี่น้องแฟนหมัดมวยครับสถานการณ์นะครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์บอกไปควบคู่จะได้ดูกันสนุกนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้มาดูที่สดๆที่ราชดำเนินสถานการณ์สมรักได้เปรียบสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งครับเอาละครับยกที่สามครับ ยกที่สามครับสมรักเห็นแล้วครับเดินจิ้มหมัดแล้วครับ เดินจิ้มหมัดกระแทกหมัดซ้ายนำครับ นาวากาโทยอดวันเผด็จครับเตะตัดล่าง อ้าวต่อยขวาลำตัวครับสมรักแล้วอ้าวกอดรัดรัดเอวครับแล้วก็ดันล้มครับ อย่างนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าไม่ได้ยกขาขึ้นมาเกี่ยว เอาละครับตอนนี้อ้าวกำปั้นขวา แล้วแหมไม่แกเตะน้อยไปหน่อยครับผู้พันยอด สมรักขยับเข้าหาครับ ขอนแก่นกับนครศรีธรรมราชนะครับ ผู้พันยอดนี่ปากพนังนครศรีธรรมราชสมรักโอ้โห คือต้องยอมรับแล้วครับว่า แข้งซ้ายนะครับบริเวณสะโพกด้านซ้ายสมรักนี่คือแบบเกร็งไว้แน่นทีเดียวครับมันยกบังไม่ได้นะครับต้องเกร็งแล้วก็รับเจ็บเท่าไหร่ก็ต้อง ต้องต้องทนแหละครับ เอาละครับขยับเข้าหาครับสมรักโอ้โหต่อยขวาลำตัวครับเอาละครับพริ้วแล้วครับมั่นอกมั่นใจแล้วครับ ฮีโร่โอลิมปิกโอ้โหฮุกซ้ายครับดอกนี้เต็มเต็มครับ ผู้พันยอดยังนิ่งอยู่ครับ ยังนิ่งอยู่ครับโอ้โหอ้าวเจอขวาลำตัวอ้าวซ้ายพยายามจะต่อยหมัดคืนครับ ก่อนชกนี่ผู้พันยอดบอกว่าหมัดสมรักนี่ไม่ได้กลัวเลยครับประเภทหมัดตั๊กแตนอ้าวเจอฮุกซ้าย โอ้โห มาแม่เกลี้ยงขวาไปครับฮุกขวาเต็มๆครับ โอ้โดนเยอะครับผู้พันยอดต้องเดินอ่าต้องเดินเตะบ้างครับสมยัดกระแทกหมัดซ้ายครับผู้พันยอดขยับครับต้องหาจังหวะให้ตัวเองครับสร้างโอกาสให้กับตัวเองเตะขาครับ เตะขาครับ จะเตะขาเตะก้านคอเตะได้ทุกที่ครับขอให้เตะครับ กองเชียร์บอกว่าเตะสิโอ้โหเจอกับปั้นขวาของสมรักครับ โอ้ชักจะหนีไม่ออกเหมือนกันครับผู้พันยอดแล้วหมดยกที่สามครับเอาละครับยุ่งแล้วครับสถานการณ์ไม่ดีแล้วนะครับนาวากาโทยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตร โอ้ต่อไกลถึงสามสิบช่วงตัวครับดูฮะสมเขาทรายกาแล็กซี่นะครับโอ้ที่กองเชียร์สมรักมากันทั้งค่ายครับ มีภรรยาคุณหญิงนะครับภรรยาของสามารถมีลูกสาวครับน้องแอมมาเชียร์ที่มุมแล้วครับส่วนเจ๊อ้อยนั่งเฝ้าเงินอยู่ครับ ภรรยาของสมรักยกที่สี่ครับสามสิบช่วงตัวครับอยู่ที่สมรักได้เปรียบ โอ้โหชกไปชกมา นี่แหละครับเรื่องของสภาพร่างกายนี่สำคัญนะครับ สำคัญจริงๆ อ่าแล้วครับต้องเตะขาครับผู้พันยอดต้องลุยหน่อยแล้วครับเวลามันน้อยนะครับสองนาทีนี้จะทำอะไรต้องรีบทำครับ อ่าแล้วครับเตะขาไปได้สองทีเอาเตะขาไปได้สามทีสี่ทีครับสมรักยังนิ่งอยู่ หุกซ้ายลำตัวครับสมรักหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหต่อยแม่นครับ นี่แหละครับสมรักหมัดไม่หนักก็จริงนะครับแต่ว่าสมรักเป็นคนที่ออกหมัดได้แม่นยำครับ และก็เวลาผ่านไปครับจากหนึ่งเก้าเก้าหกที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกโอ้โหจนถึงตอนนี้เอาละครับต้องตีแบบนี้ครับ ผู้พันยอด แล้วก็เสียบซ้ายครับ รัดเสียบเข่าซ้ายครับ แทงเข่าขวาครับเอาละครับได้เฮแล้วครับกองเชียร์ของยอดวันเผด็จ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนี้วรศักดิ์ภักดีคำครับ ผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ให้คะแนนสามท่านมีไพฑูรย์กบกลางสินชัยจุลวงศ์และอนันต์เมฆสวรรค์ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นครูบาอาจารย์ที่ได้รับการยอมรับทั้งนั้นครับอาละครับ ดันไม่ล้มนะครับทางด้านของสมรักได้แค่ดันล้มนะครับสมรักยอดวันเผด็จต้องกอดต้องตีครับเอาตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับยอดวันเผด็จต้องตีตีตีสมรักพยายามแม่ พยายามใช้กำลังแขนที่มีนะครับหักคอ รัดคอแล้วก็พยายามให้ยอดวันเผด็จตีไม่ได้แล้วดันล้มไปครับโอ้โห ล้มตรงมุมสื่อมวลชนครับ นักข่าวมากันเพียบจากทั่วทุกสารทิศนะครับหลายวงการครับวงการหมัดมวยนี่มาอยู่แล้วครับวงการการเมืองครับท้องถิ่นถึงระดับประเทศวงการดารงดาราศิลปินนักร้องมากันพรึบเลยครับที่ราชดำเนินโอ้อยากให้มาอย่างนี้กันทุกวันครับ เพื่อให้วงการหมัดมวยซึ่งถือว่าเป็นศิลปะประจำชาติไทยมันเฟื่องฟูกลับขึ้นมาอีกครั้งนี่มาจากแดนใต้และยันลาเลยนะครับบังลีครับดาบตำรวจกิติศักดิ์มูดอ หมดยกสี่ขึ้นยกห้านะครับสถานการณ์ครับ ก็โอ้โหเรียกว่าพลิกกลับมายันเสมอยอดวันเผด็จครับ บางแห่งนี่ให้สมรักต่อยังต่ออยู่สองหนึ่ง สามหนึ่งนะครับเอาละครับแล้วแต่จะว่ากันไปครับใครเล่นกับใครจำกันเอาเองแล้วกันครับ เอาละครับแข้งขวาสมรักต่อยขวาลำตัวครับยอดวันเผด็จแม่ถ้าเกิดเหมือนเดินแทงเหมือนปลายยกสี่นี่ได้ลุ้นได้เชียร์ครับ กระแทกหมัดซ้ายเพราะว่าแฟนมวยที่ออกราคงราคาอะไรอย่างนี้ก็ต้องมองอนาคตนะครับ มองอนาคตครับบางคนออกราคาผิดมองผิดก็อนาคตมืดมนครับ พาครอบครัวเดือดร้อนไปด้วยเอาละครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำครับแยกออกมา ไม่เข้าครับยอดวันเผด็จสมรักก็ไม่เข้าครับ คือก็ต้องยอมรับแล้วก็ยกสองยกสามนี่สมรักก็ได้ครับยกหนึ่งนี่ยอดวันเผด็จได้นี่มองกันแบบเป็นกลางนะครับ ยกสี่ยอดวันเผด็จได้ครับและยกห้าครับนี่อยู่ที่สายตาแฟนมวยครับ อยู่ที่สายตาแฟนมวยแล้วครับ มองเหมือนกรรมการหรือเปล่าถ้าเกิดมองเหมือนกรรมการก็รวยครับ ไอ้ที่มันจนอยู่ทุกวันนี้ก็มองไม่เหมือนกรรมการครับ <laughs> เดินเข้าหาครับ สมรักโอ้สถานการณ์เรียกว่าแล้วแต่ใครชอบนะครับกองเชียร์สมรักก็มองว่าสมรักได้เยอะกองเชียร์ยอดวันเผด็จก็บอกว่าโอ้โห ได้เยอะเหมือนกัน อ้าวแข้งขวาครับอ้าวแล้วครับแล้วอ้าวอ้าวโอ้เตะเขาแต่ว่าเป็นจังหวะที่สมรักใช้ความปราดเปรียวครับ รัดด้านหลังแล้วก็ดันล้มไป โอ้เกมดูยากดูลำบากครับ เพราะว่าเป็นกติกาพิเศษที่ทั้งสองคนรับรู้ร่วมกันนะครับ ไม่ใช่กติกาที่ต้องมาตัดสินกันตามพรบกีฬามวยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ แต่ว่าในเมื่อไว้ใจวางใจกรรมการก็ต้องเชื่อมั่นในตัวกรรมการแหละครับ แล้วก็กอดรัดครับก็คือมีความเป็นพี่เป็นน้องครับแพ้ชนะก็มันเป็นเรื่องของเกมกีฬาครับแต่ว่าเงินหกล้านนะสินี่สามารถพยักอรุณ ต่างคนต่างมั่นใจนะครับกรรมการวรศักดิ์ภักดีคำท่ามกลางความกดดันนะครับ รวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ทางด้านของโอ้ชูสองมือครับนั่นหมายถึงว่าเสมอกันครับ เสมอกันไปครับเจ้ากันไปนะครับคะแนนออกมาดังนี้นะครับกรรมการอนันต์เมฆสวรรค์และชุมพลอินตายศให้สมรักชนะ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด ครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางแล้วก็กรรมการชุมพลอินตายศนะครับให้เสมอกันไป สี่สิบแปดต่อสี่สิบแปด ส่วนผู้ช่วยศาสตราจารย์อนันต์เมฆสวรรค์นะครับให้สมรักชนะ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับ หลังจบมาก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายทีเดียวนะครับ
พอแล้วแหละผมเบื่อวงการมวยแล้วผมเบื่อแล้ว ไม่พอแล้วผมเลิกแล้วผมเลิกแล้ว ผมแขวนนวมแล้ว ก็ผมก็มั่นใจนะเพราะสามยกผมได้ยกยกห้าผมก็ได้คือยกสี่ผมเข้าใจว่าผมตีเข่าไม่ได้ผมก็ต้องประคองตัวแล้วเขาตีเข่าผมจริงแต่มันมีเสียงเชียร์มันไม่ได้จะแจ้งอะไรอ่ะ อ่าแต่แต่แต่ผมผมนึกภาพไหมผมยกขาไม่ได้เพราะผมก็ต้องประคองตัวแต่ว่าเวลาเขาตีมาผมก็ต้องพลิกออกพลิกออกมันไม่ไม่ไม่ถูกผมอ่ะ ถ้าจะถูกก็ถูกเบาๆอ่ะ พอแล้วผมเบื่อผมเบื่อแล้ว เบื่อเบื่อ หมดยกก็ยี่สิบหนึ่ง คือคือ ผมดูลักษณะแล้วเตรียมมาอุ้มเราอยู่แล้ว
นี่แล้วแต่โปรโมเตอร์ด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าความคิดของผมนะครับ ผมว่ามันมันน่าจะยากแล้ว เพราะว่าเห็นสมรักเขาบอกว่าจะประกาศแขวนนวมแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าตัวผมนะครับ พอจะมาสร้างสีสันให้กับพี่น้องวงการมวยนะครับ ก็พร้อมเสมอนะครับ ที่จะมาชกกับใครก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการสร้างกระแสสร้างสีสันให้กับให้เกิดขึ้นกับวงการมวยต่อไปได้ครับ การชกก็ผมก็พอใจในในในเกมการชกนะครับว่า คะแนน ก็คิดว่ายุติธรรมยุติธรรมเพราะว่าตลอดเกมการชกหมดยกผมก็ยังมองว่าสูสีมากใครชนะก็ได้ถ้าความคิดของผมในใจนะผมยังแอบมองกรรมคะแนนกรรมการว่าเออคิดว่าใครชนะก็ได้หมดยกครับ ถ้าเขาให้สมรักชนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าเมื่อผลเสมอก็ก็ต้องยอมรับครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้